กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับช่อง Sunday the Naughtytoey ว้าว บอกเลยว่าทริปนี้ปังแน่นอน เพราะว่าเราไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคกับเพื่อนสาวอีก 4 คน คลิปนี้จะต้องมีแต่ความม่วนซื่นโฮแซวแน่นอน จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยวู
Shoes on, I get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the
ต้องหาภาพบรรยากาศ
ห้องน้ำก่อน
เราจะมาแวะกันที่ที่นี่ก่อนเพราะว่าเราจะอะไรนะ
เดินหาทางเดิน
เราจะมากินข้าวไง
ไม่เราเปลี่ยนแผนแล้ว
เราจะไปกินข้าวที่ไหน
เราจะซื้ออะไรที่มันกินง่ายๆไปกินกันเลย
ก็ได้ ไหนอะ ไหน
เพื่อน ในถ่ายทัวร์ติดกูไหมเนี่ย Hi everyone I'm from Canada.
พี่บอลหน่อยแต่ ฮัลโหลชื่ออะไรคะ
ใครเป็นชาวต่างชาติ ชาติไหน
เกาหลีเกาหลี
你上讲ไหมอ่ะ
จีน
จีน ยืนหนึ่ง
นึกว่าช่วงไหนมันเป็นช่วง low season นะ
หลังโควิดก็ต้องทำใจแหละ
low season นะคะแต่ดูผู้คน มากมายก่ายกองมันเป็นวันอาทิตย์อะเนาะ
ถ่ายยังไงให้สวยคะตอนเนี้ย
คนหลายเนาะ ในที่สุดนะคะเราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเป็นไงบ้างบิ๋ม
ตับแตก
ร้อนตับแตกค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร่มในอีกไม่ช้า
ไอติมอยู่นี่
ไปหาซื้อน้ำกินดีกว่า ตอนเข้า
คนน้ำมา
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนนะ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเราจะ ไปเช็คอินกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นเนาะ เพื่อนๆของเราเอง
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไปกัน
เราไป เข้าห้องเลยดีกว่าเนาะบุ๋มบิ๋ม
ค่ะ ไปเลยไปเลย
โอเคค่ะ อาจจะพูดไปเรื่อยนะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็น welcome drink นะคะของทางโรงแรมนะคะ บุ๋มบิ๋มชิม welcome drink หรือยัง ชิม welcome drink นะคะ เป็นน้ำมะตูมรสชาติไม่หวานเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ไม่มี butterfly ด้วย
มาเลย ห้อง Deluxe Double ก็คือนอนสองคน ว้าวอุ๊ย และนี่คืออู้ห้องน้ำดีเนาะ
อุ้ย
และนี่คือห้องน้ำของโรงแรมของห้อง Double Deluxe นะคะ ก็คือห้องน้ำของโรงแรม River Square Resort โอเคบิ่มจะนอนตรงไหนหรอ ตรงนี้หรือตรงนั้น
นอน นอนซ้าย
เออบิ่มจะนอนฝั่งเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันนะคะ อีกสักครู่ สวัสดีค่ะ เรากำลังจะ ไปที่ห้องของเพื่อน ไอ ห้องดีไหม เดี๋ยวเราจะขี่ไปยัง ป้าค่ะ เราจะไปหาไอกับไอ ก่อนแล้วกัน เอิญอยู่ห้องเรานะคะตอนนี้
ห้องนี้ไอ
สวัสดีจ้า
เอิญสวัสดีเจ้า
ขออนุญาต
ก็ห้องของเรานะคะ นอนได้3คน เป็นห้องแบบ deluxe แบบ triple ที่มีไอเอิญครอบครัวตัวอ
อุ๊ย เดี๋ยวห้องนี้มีอ่างอาบน้ำว่ะ
ไม่มีหรอ
ปัง
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ห้องเราไม่มีอ่างอาบน้ำว่ะ บุ๋มบิ๋มห้องเราไม่มีอ่างอาบน้ำบุ๋มบิ๋มกลับห้องกันเถอะกู เราจะไป เก็บภาพกันนะคะแบบ
เวียนหัวมาก ผู้ดูเวียนหัวหมดแล้ว มึงถือกล้องสั่นมาก
เรากำลังจะออกเรือ
ค่ะ
ไปที่ไหนเอ่ย
ไปที่แพเปียกกัน
ว้าวตื่นเต้นยังเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บน แพนะคะ
ไหนใครจะไปถ่ายรูปมาถ่ายให้กู
ดูนะคะเพื่อนๆรอบหลังพระนางของแผ่น
โอ้ยมันกองกันอยู่ข้างหน้า รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้ที่ได้มาล่องแพ
อ๋อรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็แต่ว่า ดีใจที่ได้มากับเพื่อนๆครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ คือแบบสงบมาก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
อำเภอไซโยกวู้ โยกชายแล้วก็โยกแล้วก็โยก ค่ะวันนี้ขอทำหน้าที่นะคะ
เฮ้อน่าเสียดายจังเลยเรามากันแค่ 2 วัน 1 คืน แต่ถ้าได้มากับเพื่อนๆอีก ก็คงไม่มานะคะ <laughs> ล้อเล่น แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนี่ค่ะบาย
เดี๋ยวจะเข้าส้วมเข้าส้วมไม่ทัน
มึงเล่นน้ำไหมล่ะ ซันเดย์ไหวไหม ไหว เป่านกหวีดเป่านกหวีดจุ๊บ ทำได้ใช่
เลย
ทำสมาธิ
เออมึงอย่าพูดแล้วกันเงียบๆนะ